โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม TheMr.iseeyou นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Attack on Titan นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าเราก็เล่นเลย ก็ตอนแรกกะจะเล่นกับน้องเขานะครับ เนื่องจากมันมีปัญหาเรื่องสารพัดเรื่องนะครับ เรื่องเรื่องสั้นๆครับ อินเทอร์เน็ตผมนี่เองครับ คือเข้าไปแล้วก็ ping ห้าร้อยครับ ตอนแรกก็ห้าร้อยหรอก เดินไปแป๊บเดียวครับ ขึ้นหนึ่งพัน พออีกสักครู่หนึ่งก็เกินหนึ่งพันครับ กูเลยยอมครับ เลยมาเล่นคนเดียวก็ได้ครับ ซิงเกิล โอเคเรามา นี่คืออะไรวะ map อืม โอเค มุมกล้องต้องอย่างนี้ครับ น้องเขาบอกมาว่าอย่างนี้ครับ ระดับก็ normal ก็พอนะฮะ ไม่ไหวจะเคลียร์ character ตัวไหนก็ได้อะกด start แม่ง โอเคฮะ คือน้องเขาบอกว่าสังเกตให้ดีนะพี่ว่ามันจะอยู่ตรงตรงไหนวะ มีโกดัง ไม่รู้แหละ เอาเฮ้ยเฮ้ย กูฆ่าไปหนึ่งตัวเลยนะฮะ ดี เฮ้ย เชื่อ อย่านะ โอ้ จับกูแล้ว อย่า อย่าทำฉัน ตายเลยไหม เอาไหม ชั่วชั่ว โอเค ชั่วชั่วชั่ว เฮ้ย อย่า แขนขาดเลยสัส เอาไหม เราไม่ลดละความพยายามอยู่แล้ว เฮ้ย ตัวเล็ก ตัวเล็ก เฮ้ย ตีไม่เข้าเลยฮะ เฮ้ย อย่านะ อย่า อย่าไม่แต่คิดจะจับกู กูจะหนีแล้ว เฮ้ย ชวบ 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 จุดอ่อน ชั่ว ตายหรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย เฮ้ย ชั่ว โอ้ไม่ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย ชั่ว ตายอีกแล้ว ตายเด้อ ไอ เราไม่ลดละความพยายาม เราต้องไปจัดการตัวเล็กๆครับ ตัวใหญ่ๆเราไม่สู้ ชั่ว ดี ใครทำ ใครทำ ใครทำบอกกูมา เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ได้นะ ไปทางอื่น ไปทางอื่นเถอะ เฮ้ย ใครทำอะไรกูวะ เฮ้ย โอ้ไม่ไปดีกว่า เฮ้ยกดสปีดไม่ได้เชื่อ อะไรเนี่ยอะไรอะไร โอ้แม่งมึงขึ้นบนดาดฟ้าเลยชัว เดี๋ยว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  ชัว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  ปาดคอปาดคอฟัวฟัวฟัว โอ้โห อะไรวะ เอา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 เลยเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อใครตีกู เอาไหมเอาไหมเราไม่รู้รับความพยายาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไรมึง โอ้โห แม่ง เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก เจียวโอ้ยตัดกระเจียวอ้อ กระทืบกูโอ้ยกูหนีฮะกูหนี เฮ้ยมึงอยู่คนเดียวเลยอยู่ลำพัง ชั่วชั่ว อ้าใครทำใครทำ ไอ้เหี้ย มันเล็งเป้าหมายมันที่กูแล้วดีว่า เฮ้ยแม่งต่อตัวกันได้ด้วย ไอ้หอย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วหนีหนีหนี เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะ หนีก่อนฮะหนีเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราอยู่ไม่ได้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยชวบชวบชวบหนีก่อน เราต้องไปชาร์จพลังชาร์จพลังตรงไหนวะ น้องมันบอกว่ามีที่ชาร์จพลังนะพี่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะตรงนี้หรือเปล่า เออคือมันคืออะไร ตรงจุดชาร์จพลังหรือเปล่า มันคืออะไรวะโอเคน่าจะใช่มั้ง โอ้ อะไรนะ ทุกตัวมาที่เราเลย โอ้ไม่นะ เฮ้ยเราต้องไปการตัวเล็ก เชาะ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  เชาะเชาะเชาะอ่า เชื่อ โอ้โหไอ้สัตว์ มาได้ไงมาได้ไง ไป เฮ้ยตัวใหญ่นี่ว่า อ้าฮะ ทำอะไรผมครับทำอะไรผม ผมจะทำอะไรคุณรู้ไหมเชื่อห้า เหลือเพียงแค่ดาบสองเล่ม ไม่ง่ายเลยครับสำหรับเกมนี้ ป้าเชื่อ นี่ระดับ normal นะเนี่ย กูเชื่อเลย อ้า จับกูทำไม กูทำอะไรผิด แม่งมึงกินกูอย่างกับ สาหร่ายทะเลเกี่ยวอะไรมาเนี่ย มึงกินกูอย่างกับฮาหาร โอ้โหอะไรอะอะไรอะโอ้ย กูพลาดไปแล้วกูขอโทษ แน่นอนครับตัวนี้เอออ่ะอ๋อ เอาตัวรอดเป็นยอดคนนะ เฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้ติดติด ชัว เฮ้ยอย่านะอย่าไม่แต่คิดจะกินกู อ่า เฮ้ยใครสั่งงานใครสั่งงานเจ้าข้าไม่เกี่ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัว ชั่วชั่วชั่ว อ่ารักแร้ชั่วชั่ว อ่า ชั่ว ตายไปอีกตัวแล้ว หายไง เดี๋ยวฮะเดี๋ยว กดตัวอะไรมันจะหายอ๋อโอเคอะเข้าใจแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว จัดเลยฮะ เฮ้ยอย่าวิ่งเข้าปากมัน อ้า แขนกู เอาไหม เราไม่ลดละความพยายามอยู่แล้ว ชั่วชั่ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย ตัวเล็กเลยตัวเล็กเลย อ้าว ชั่วชั่ว เก่าเลย เราต้องข้ามให้ได้ฮะ โอเค เพิ่มความเร็วได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ยโดนแล้วตรงนี้แหละ เฮ้ยอย่าอย่าอ๋อ อ๋อตายเลยแม่งกูจะควันกระเจียวมันไม่มีกระเจียวให้ไอ้ไปฟันเลย เฮ้ยชั่วชั่ว ชั่ว ชั่ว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 อ้า อ้ออะไรเนี่ย หนีก่อนหนีก่อน ห้า หลบมุมไว้ไอ้หนู แม่งตัวมันเยอะจัด เฮ้ยเฮ้ย ชั่ว อ้าฮ่าตายศพไม่สวยแน่ๆ ไม่ได้เห็นศพเลย โอ้โหตรงนี้เยอะเยอะจัด โอ้ อ้าฮ่า ลุมประชาทันกูทำไม โอ้ยเราไปกันอีกไปอีกหลายรอบชั่วชั่ว เฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่าไม่ได้คิด อ่า เราไม่กลัวที่จะตายครับ เราอย่ายอมแพ้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อมันยากลำบากสักเพียงใด ชั่ว อ่า โอ้โหกูตายอ่ะ สูงสุดก็สองตัวนะที่ได้ทำการฆ่าไปได้นะรู้สึกว่าน่าจะประมาณนั้น ว้าหนีหนี หนีก่อนหนีก่อน โอ้ยไม่ได้ครับเราเราไม่ชนะ เฮ้ยเฮ้ย ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เราจะไหวหรือเปล่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยกระเจียว ฟาดกระเจียวอ๋อ เชื่อ แม่งตายอย่างสมไม่สวยอ่ะ เราต้องเสกเมาส์ออกมาเนื่องจากเราดูไม่เห็นว่าเราเราไปอ้า อะไรวะเนี่ย มึงให้กูเล่นได้ไหมเนี่ย โอ้ยอย่านะอย่านะอย่าไม่ได้คิดมึงจะทำอะไรนะ รู้เปล่าผมกำลังทำอะไรชั่ว ปกติมันอ้อยเข้าปากช้างแต่กูจะเข้าปากมันทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ชั่ว ชั่ว เอ้ยแม่งจับกูทำไมปล่อยกูปล่อยปล่อยอ่ะ ตายสัตว์ ทำไมอะ ความมันในอารมณ์ชั่ว ชั่ว ฟัวฟัวฟัวอ่า อะไรวะเนี่ยมัน หันมาแค่ครั้งเดียวแม่งมันกัดกูเลยเลย อ้าว แม่งจะขูดเกินไปแล้ว ใจร้ายมากกูจะการตัวโตนี่แหละชัว โอ้จับกูทำไม ชัว ชัว เฮ้ยชัว ไม่ว่าจะเคลียร์มัน หลังๆมาฆ่าไม่ได้เลยครับฆ่าไม่ได้แค่สักตัวเดียวเฮ้ยอะไรลุง ลุงทำอะไร ผมเปล่าแล้วลุง เฮ้ยแม่ง ไปลงในปากมันทำไมเนี่ย เฮ้ย มันลุมมาที่กูนี่หว่า ชัว อ้อ หนีหนีหนี ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อ๋อโดนจับได้จะเหลือแล้วกูป้ามันดูหน้ากูป๊าบ อ้าวแบะแบะ ไอ้ห่าเนยแม่ง ฆ่าได้เท่านี้ เล่นยังไงวะ แม่งกูต้องแยกร่างเป็นสิบตัวโอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะไอเด็ก ตัวเปียกแม่ง ทำอะไรกู โอ้ย มึงมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยชัวชัว อ้อ ฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วก็ตายครับ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก แน่นอนนะผมกำลังคิดจะฆ่าเจ้าตัวนี้อยู่ ชัว แน่นอนครับมันไม่ให้ผมฆ่า จบเปียกชัวโอ้ยอะไรใครใครตักโอ้แม่งโอ้ไม่ก็ โอ้ยชัวโอ้โหหนีทะลุมันตีครับตอนนี้เรามาอยู่อีกด้านนึงเลย ชัว ชัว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  แน่นอนครับเรากำลังวนเวียนอยู่ที่ตัวตัวนี้ชัว อ้ออย่า โอ้ยอย่าจับกูอย่าจับกูชั่วชั่วอาฮ่าเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง แน่นอนทุกตัวจะดุมมาที่กู โอ้ยโอ้ยขอตั้งหลัก ขอตั้งหลักแล้วก็ไปฮะเฮ้ย ไปที่เท้ามันทำไมเนี่ย ต่อไปแบบนักรบ ผู้กล้าหาญและชาญชัยชั่ว กวาดจักรแล้ กระโดดขึ้นคอพวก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 อ้าวลงมาจักรแล้ได้ไงชั่ว ชั่ว อ้อดี มาเจออีกตัว ช่วยโอ้พระเจ้ากูลอยไป หลายหลายร้อยไมล์กิโลนะอ่า ตายแม่ง เอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบชั่วชั่วชั่วฟัวฟัวโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรหาอะไรอยู่ครับชั่ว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  จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนเนี่ยชั่วชั่วชั่ว ยาจะชั่ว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 เบิร์ดกะโหลก อ่า ตายแล้วใครทำใครทำใครทำกูเปล่า กูเปล่านะกูเปล่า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 กูหนีแล้ว เฮ้ยตัวนี้อีกตัว ชั่วชั่วอ่า เขือเขือเขือกูเปล่ากูเปล่า ชั่ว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  เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ชั่ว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  ไหวพริบอ้า เฮ้ยเกือบไปเกือบไปไอ้หนู เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าอย่าเพิ่งกระตืบกูอย่าอย่าเพิ่งดิโอ้โหตายเลยฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็จบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมครับ สำหรับเกมอะไรวะ Attack of Titan เอ้ย Attack Attack on Titan นะครับโอเคครับลาไปก่อนครับผม TheMr.iseeyou นะครับเมามันไปหน่อยสำหรับเกมนี้ครับมันจริง ครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างไว้แล้วกันนะแม่งเล่นกันเมามันกันเลยนะครับเล่นผ่านแลนก็ได้นะครับบ๊ายบายครับผม